กราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมผมไปใครผมเชนเตอร์ครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับเกม ROV กันเช่นเคยกับการ solo rank เม็ดส้ม Ishar นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะใช้แล้วก็ออกในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็ไปปรับใช้ตามได้นะครับ หรือว่าจะกดเซตตามเม็ดส้มของผมเลยนะครับ ไปที่ตรงสมรภูมินะครับ แล้วก็เลือกมาที่ชื่อผมนะ อ่า ก็ผมเซตไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จะใช้ตามเนาะ เกมนี้นะครับเป็นการ solo rank ใน rank con สิบสาม หรือ สิบสี่ ดาวนี่แหละนะฮะ ก็ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ solo rank นะครับ ผมไม่ค่อยชอบกด สอง หรือว่ากด สาม กด ห้า เท่าไหร่นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าคือ อืม ไม่ อืม สาเหตุมันคือขี้เกียจพูด เออ แปลกเนาะ คือตอนอยู่ในคลิปอย่างเงี้ย คือไม่ขี้เกียจพูดนะครับ แต่แบบพอไปเล่นกับคนอื่นแล้วมันก็รู้สึกแบบขี้เกียจพูด ขี้เกียจอธิบาย ขี้เกียจสื่อสารอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนตานี้ไฮโน่กับทางด้านของเซฟิร่านะ แต่แบบโอ้ แล้วก็ประมาณแบบ <laughs> เม็ดส้มเลยเหรออะไรเงี้ย <laughs> เออ นะครับ พอเริ่มเกมมาแล้วก็ไปช่วย mage เคเลนกลางนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ เป็นบางตาเนาะ หรือบางตาก็ลืมช่วยนะครับ อ่า แล้วส่วนตานี้นะครับ เหมือนเขาจะจบบนนั่นเอง ผมก็ต้องพิมพ์บอกเพื่อนร่วมทีมนะ ให้เพื่อนร่วมทีมเขารู้นะครับว่าป่าฝั่งนู้นเนี่ยมันจบมาเลนไหนนะครับ เราจะได้ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ แล้วเกมนี้ carry ฝั่งเราเป็นทางด้านของไวโอเลตนะครับ แล้วเขาเป็นเอลซูนะครับ ตอนนี้ผมโดนมาปิดสามนะ ต้องรีบ flicker หนีออกก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ ไม่งั้นไม่รอด มีโอกาสที่จะโดนปิดสูงมากนะครับ เนื่องจากว่า Ishar ตัวต้นเกมเนี่ย ตัวน้องก็เหมือนจะเป็น feel แบบ mage ธรรมดานิดนึงนะครับ น้องไม่ได้ตัวหนาขนาดนั้นนะ ก็จะเป็น feel คล้ายๆกับแบบ เอ่อ แอนเนตหรือว่าอลิสนั่นเอง อันนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่ ก็ค่อยๆเล่นไปครับ ค่อยๆดูดูทรงดูเชิงอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เอ่อ ตัว Ishar เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องของต้นเกมนะ แบบว่าเก่งแบบจำนวนคนตอนเท่าๆกันอะ อารมณ์แบบว่าสองอยู่กันสองต่อสองหรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ น้องจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีเลย ในช่วงต้นเกมนะ แต่ถ้า late game นี่ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ส่วนโลฝั่งนู้นเป็นเทมนะครับ ผมกด skill หนึ่งไป กด skill สองขัดเทนยกนะครับ ทำให้เทนใช้ skill สองไม่ได้เอง แล้วเหมือนตอนนี้ป่าฝั่งเขาจะมาปิดนะครับ แล้วซินเทียปรับใหม่อย่างนี้โดนไหม เซฟิล่าพุ่งใส่แต่ว่าเหมือนจะเกิดใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า passive สมัยนี้เนาะมันถูกปรับถูก buff อะไรขึ้นมานะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่กับการปรับใหม่ของซินิเทียนะครับ พอดีว่าผมไม่ค่อยได้อ่าน patch เท่าไหร่ แต่ว่าจะอ่าน patch แค่ตัวของ Ishar ถ้า patch ไหนมีการปรับ Ishar เงี้ยผมจะแบบไปนั่งตั้งใจอ่านตั้งใจฟัง อ่า ก็ไปดูช่องดอยเซอร์ได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้สกอร์ฝั่งเรา นำไปแล้วนะ สองต่อศูนย์นะครับ สองต่อศูนย์ แต่ว่าเราก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เกมนี้ค่อยๆเล่นไป นะ แล้วด้วยความที่ว่าอีกฝั่งก็เป็นเอลสูเนาะ คือเขาก็โถมเราไม่ค่อยได้นะครับ แล้วจังหวะนี้เอลสู กด skill ulti ติดหินครับ อือหือ โดนไปเลยช็อตนี้ โดนไวโอเก็บ ulti ไปเรียบร้อย ulti ติดคืออย่างนี้เศร้านะครับ โดนไปเลย แล้วเหมือนมวยจะมาล้วงเซฟิล่าเรา เซฟิล่าจะ stun คืนกด ulti หนีไปแล้วครับ โอเค ปล่อยเขาหนีไปครับ ปล่อยเขาหนีไป เพราะว่าถ้าจะไปตามไล่ก็เดี๋ยวป่าเขามาเติม แล้วช็อตนี้เหมือนเทนจะยืน ยังไง ยืนค่อนข้างที่จะห้าวเลยทีเดียว แล้วเหมือนจะ ulti ไปผมกด แล้วนี่ครับ เทนติด skill หนึ่งที่เป็นเห็ดของเรานะเมื่อกี้ เทนกดไถมา แต่ว่าติด skill ของเรานะ ทำให้เขาไถไม่ไปนะครับ แล้วเหมือนเอลสูมาแล้วผมจะนี่ครับ ผมไม่ได้ดู map แล้วช็อตนี้ อ่า แล้วเซลฟิตก็มาช่วยเก็บงานให้เราอีกทีนึงนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมกะว่าจะไป skill หนึ่งใส่เอลสูนะ แต่ว่าดันโดนมวยเข้ามาดักนะครับ แล้วเหมือนช็อตนี้ซินิเทียเขาจะมา แต่ไม่เป็นไรครับ ทีมเราถอยได้ทันแล้วเซลฟิตเหยียบลมไปหนึ่งที <laughs> เกมยังถือว่าค่อนข้างที่จะ นำนะ เราเราเรานำอ่ะเออ <laughs> เราเรานำอยู่นะครับ เรานำอยู่แต่ก็ไม่แน่ครับ เกมมันก็มีพลิกกลับไปกลับมานะครับสำหรับเกมเกมนี้ ทีมเรามี mage สามคนนะ ก็คือจะเป็นผมที่เป็น support นะครับ แต่เป็น support damage เวท แล้วก็เซฟิร่าก็ damage เวท แล้วก็ไฮโน่ก็เป็นตัวละคร damage เวทเหมือนกัน แล้วช็อตนี้ซินิเทียเขาเข้าผมนะครับ ผมได้ทำการใช้ skill หนึ่ง skill สองยกเข้าไปแล้วก็ขังเอาไว้ครับ แต่ว่าซินิเทียมันช่างจะพิ้วเหลือเกิน แล้วเหมือนช็อตนี้ผมจะชะล่าใจแล้วก็โดนเอลสุยูยิงหัวไปเลยนะครับ คือตัวผมในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบผมทำอะไรอยู่นะ คือเหมือนจะแบบ เหมือนจะหลงระเริงแบบแล้วก็เยาะเย้ยแบบวายวายลงไม่ได้แต่ความจริงแม่งโดนเทนเปิด map นะฮะแล้วก็โดนเอลสุยิงนะอย่าทำตามนะฮะอย่าทำตามวิ่งได้วิ่งนะครับ อย่ายืนอย่างนี้แบบผมนะฮะไม่งั้นจะเป็นแบบสถานการณ์เดียวกัน แล้วตอนนี้คือเหมือนเซลฟิตจะมาอุ้ยแล้วเซลฟิต stun สองสวยมากครับเอลมวยกดแข็งไปจังหวะนี้แต่เซลฟิตเหมือนจะแทงไม่โดนนะครับ เทนก็เชิงเชิงไว้ก่อนนะฮะอือหือ ปล่อยไว้เกมนี้ผมเนี่ยแทบไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ แต่ว่าไวโอมาโอ้โหแล้วดู เซลฟิตเหยียบครับเอลสุแตกไปเลยนะฮะแล้วเหมือนมูลาดจะขึ้นมาเติมนะฮะแต่ช็อตนี้ผม ตีบ้านอย่างเดียวตีบ้านอย่างเดียวแล้วมูลาดแล้วเหมือนอื้อหือ ขังลมไปหนึ่งปุ่มฮะช็อตนี้ โอ้โห แทบไม่ได้ทำอะไรเลย บารมีเพื่อนแบก บารมีเพื่อนแบกสุดๆนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวช็อตนี้เราก็ตีป้อมบนกับไวโอไป <coughs> ก็ เหมือนเทนจะมา ulti ใส่แต่ไวโอเราได้แล้วเทนจังหวะนี้โดนผมยกอ่ะและเทนไถติดเห็ดผมอีกแล้วครับเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเสกเห็ดขึ้นมาครับแล้วเทนไถไม่ได้นะครับเทนติดเห็ดไปหนึ่งทีแล้วมูลาดอย่างนี้ยังไง แหมผมนึกว่าโดนจะโดนมูลาดป่าแล้วนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เราได้เป็น item ของ heal มาแล้วนะครับ item heal เอาไว้ heal เลือดเพื่อนนะ จริงๆเกมนี้เนี่ยคือถ้าฝั่งนู้นเขาเล่นกันช่ำๆจริงๆผมควรที่จะออกล้างนะครับก็คือถ้าเทนเนี่ยเขาเล่นเก่งนะ ผมต้องออกล้างมาล้างเลยนะครับแต่ว่า ผมดูจากทรงแล้ว ผมออกฮิวเลือดดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงก็ยังพอแก้ได้อยู่นะสำหรับเกมเกมนี้ ไปครับแล้วก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะเราได้ dark มาแล้วนะครับเราเล่นสบายๆเรื่อยๆแล้วเหมือนซินิเทียเข้ามาเปิดผมอย่างนี้ก็โดนไปดีครับผมกับเซฟิล่าเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วเหมือนเทนจะแอบพุ่มผมเห็นนะครับผมเอาเฟอร์บอลเข้าไปเช็คก่อน ตอนนี้เกมนำมากครับ สิบเอ็ดต่อสาม ครับทำยังไงก็ชนะนะครับถ้าไม่เล่นพลาด บอกเลยถ้าเล่นพลาดหรือว่าเดินนิดๆหน่อยๆนะครับฝั่งเขาอาจจะสวนเราได้เลย เราเห็น buff ไฟอย่างนี้ผมก็อยากได้ครับผมอยากได้แล้วโดนเอลสุ snipe ซูมแรงมากครับ ผมไม่ค่อยชอบเอลสุทีไรนะครับเวลาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเหมือนมวยจะมาไล่ผมยังไงมวยไล่มาแล้วกด flick มาผมกด skill สองยกไปแล้วก็ skill หนึ่งเข้าไปปบเรียบร้อย <laughs> แม่ไอ้นุ่ม ระดับมันห่างชั้นกันนะดิไอ้นุ่ม โอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะเมื่อกี้เกือบไม่รอด ดีนะครับที่แบบว่ามวย ulti flicker มาไม่โดนผมนะครับผมก็เลยกด fireball มายก stun ได้ก่อนแล้วก็ทำให้สวนได้เองแต่ถ้าเมื่อกี้ผมโดน ulti มวยเต็มๆผมบอกเลยว่าผมไม่รอดนะฮะ ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับโชคดี อ่าโอเคตอนนี้เราได้ item เข้ามาตัดเลือดแล้วนะ ตัดเลือดปุ๊บแบบนี้ก็ไม่กลัวเทนแล้วครับ ใครจะมาก็มาครับ แต่ตัวเรา solo queue ใครไม่ได้นะฮะตอนนี้เพราะว่า item ยังน้อยอยู่ ทำได้เพียงแค่ support ธรรมดาครับผม
ถอย ถอย รวมตัว
แล้วเหมือนเพื่อนจะตี dark นะครับผมก็ต้องไปตี dark กับ เพื่อนก่อนเนาะ ฝั่งนู้นเขาไม่กล้าออกจากบ้านแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องโซนเยอะผมก็กด warp กลับเลยช็อตนี้ เช็คของก่อนโอเค ไปฮะ แล้วเหมือนตอนนี้คีปเลนบนจะเข้า ไบโอจะไปเคลียร์แล้วซินิเทียอยู่แถวมังกรนะครับด้อมๆมองๆอยู่ ช็อตนี้นะครับ คืออาจจะเป็นช็อตที่ผมเล่นพลาดเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ คือผมเห็นซินิเทียแล้วล่ะว่าอยู่แถวมังกร แต่คุณดูครับ ผมเดินมาทำไมไม่รู้ครับ ผมเดินมา อ้าวคนละช็อตเหรอ อ๋อคนละช็อต คนละช็อต คนละช็อต นี่แค่กดเกินไปครับ สงสัยผมสับสน ผมขอโทษขอโทษ อ่ามันจะมีอยู่ช็อตช็อตหนึ่ง ไม่รู้ว่าในคลิปนี้หรือเปล่า หรือคลิปไหนนี่แหละ ที่ผมจะเดินเห็นซินิเทียนะ แต่ผมก็เดินเข้าไปหานะครับ แล้วก็โดนซินิเทียดักเก็บไป น่าจะอีกเกมหนึ่งมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับ อัดไว้เพราะว่าตอนผมเล่นแล้วก็ คือตอนผมเล่นเกมจริงๆเนี่ย โทรศัพท์ของผมเนี่ยมันจะต่อไมค์ไม่ได้นั่นเอง ทำให้ผมต้องมาพากย์เอาย้อนหลังในตอน ในตอนที่อัดเสร็จแล้วนะครับ ต้องมาทำคลิปอัดอย่างนี้ แล้วเฟอร์บอลเราเกือบตุยครับ แล้วเหมือนเซฟิล่า stun เอลสูได้ เอลสูโดนผมขังเรียบร้อยครับ แล้วเทนเหมือนจะไถ่ผมเข้าไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าเกมพวกผมนำอยู่นะ ทำให้อีกฝั่งไม่ค่อยมี damage ติดเท่าไหร่ แล้วเหมือนเทนไถมาแล้วผมก็ยกเทนไปเรียบร้อยครับ เหลือซินิเทียแล้วก็โดนย่ำไปหนึ่งที จบเลยครับเกมนี้ เกมค่อนข้างไวครับ สิบนาทีเกมจบเลย อ่า ก็เป็นเกมสำหรับการเล่น Ishar solo rank นะครับ เอามาให้คุณผู้ชมชมกันดูคร่าวๆนะครับ รายการเดินเกมเนาะ แล้วก็การเล่นพงเล่นพลาดเล่นอะไรนู่นนี่นั่นก็สามารถติชมหรือว่าดูแล้วก็ไปปรับแก้ไขให้เข้ากับตัวเองได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผม Hunter นะครับ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
Sit back and watch.